ยามอรุณเบิกฟ้า สายน้ำเนรัญชรา สะท้อนแสงสีทองอ่อน ดั่งธรรมชาติทั้งหมด กำลังรอรับเหตุการณ์อันเกรียงไกร ณ เบื้องริมฝั่งแม่น้ำเงียบสงัด นางสุชาดาผู้เปี่ยมด้วยศรัทธา ค่อยๆประคองถาดทองที่บรรจุข้าวมธุปายาส ภัตตาหารอันประณีตที่สุด ที่นางตั้งใจปรุงด้วยหัวใจบริสุทธิ์ ข้าวหอมบดอย่างดี เคี่ยวรวมกับน้ำนมอ่อนและน้ำผึ้ง ก่อเกิดเป็นความหวานละมุนที่งดงามยิ่งกว่ารสแห่งโลกี และในขณะนั้นเอง พระมหาบุรุษสิทธัตถะ ผู้ทรงบำเพ็ญเพียรจนจิตมั่นคง ทรงรับภัตตาหารนั้นด้วยเมตตา มธุปายาสในวันนั้น จึงกลายเป็นภัตตาหารมื้อสุดท้าย ก่อนเสด็จเข้าสู่ต้นพระศรีมหาโพธิ์อันสงบขรึม เพื่อจะทรงตรัสรู้ในราตรีเดียวกัน อาหารมิใช่เพียงหล่อเลี้ยงกาย แต่เป็นพลังแห่งศรัทธา ที่เกื้อกูลต่อการตื่นรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงเสวยภัตตาหารแห่งศรัทธา พระองค์ก็ตั้งปณิธานอันแน่วแน่ว่า แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไป หากยังไม่บรรลุธรรมอันสูงสุด จะไม่ลุกจากที่นี่เป็นอันขาด แล้วแสงแห่งความรู้แจ้ง ก็ได้เปิดประตูของโลก ในคืนอันศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง